แต่ว่าเดินวนมาน่าเจอทางฝั่งน้ำเสียแล้วนะครับ
ไอตัวนี้ไม่เอาอุ้ย
เดินโป่งไล่ด้วยเอาดิมาดิพอได้ซองแล้วตกรถเลยครับนั่นเลยครับตัวของเจไดต้องเดินไล่ตามมาอยากจะเล่น
เฮ้ยเฮ้ยตายนะ อ้าว ไปไหนจ๊ะ
passive อยากจะเล่น passive
มาดิ
เล่น passive ไปแล้วแต่ว่าเจอหน้าบีบอสตัวนี้ว่าพีต้องพลิกหนีมาก่อนครับโดดมาแล้วมีโดดบังโอ้โห
อ้าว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  ไปหลัง เฮ้ย เฮ้ยเล่นมาหนักแน่นครับสำหรับทางมากีแล้วเอาแล้วมาอย่างนี้อ้าวแล้วกี้ใครซวย
อ้าว อ้าว โอ้เจอฟลิกเกอร์เดอะบรอเลอร์ใส่เลยครับ
จนตับใดที่ตอนนี้เจไดหาจังหวะเปิดกลางอาณาเขตมาแล้วไม่เราเสิร์ฟไพ่ไงมาตรงนี้ครับโอ้โหแต่ยังไหวตัวทันอยู่ส่วนด้านหน้าโดดไปก่อนแต่ไม่ทันครับแล้วด้านขวาฟาลุกปัดดีบที่สวยงามฮะแล้วได้เก็บเต่าเอ็กไปด้วยเหมือนกัน
น้ำเสีย หาเจอคิมเซ่ ได้ปะพี
เอาแล้วตรงนี้จะต่อด้วยแล้วเอาเยอะเอาเยอะแล้วชัดปลิ้ว
โอ้ยเผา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 
เผา เผาเผาเรียบร้อยโอ้โหกินเผาโชยมาเลย
รอรับแต่บอกไม่รับนะครับใครจะรับก็รับผมไม่รับ
เฮ้ย มาแรงข้าง
แล้วมาร์กี้ตรงนี้แล้วผลักถึงที่จุดนัดพบได้อยู่ครับมาร์กี้ส่องอยู่แต่ตอนนี้ก็มีส่องเพิ่มเติมเหมือนกัน
โอ้โห โอ้ยเอาด้วยครับ
แล้วยังไงต่อเละรอเล่นหรือเปล่ากดแข็งมาจังหวะแรกถ่ายฟลิกหนีก่อนเลย
เอาต่อนะ แข็ง โอ้เยอะเยอะเยอะ
แล้วล้อมจับมาแต่ว่าวันพีไปเจอฝั่งชาแนลกลางแม่น้ำกลางป่าตรงนี้แล้วดูภาพกว้างๆดูภาพกว้างๆวิ่งไล่มาตรงนี้บอกเลยแต่เอาวันพีล่วงไปก่อนแล้วช็อกมาบีบอสหลบไม่ได้โดนปาดแป้งไปแต่เหลือหนึ่งทียังตีตรงนี้แล้วบีบอสไม่ตายแต่ฟาลุกติดอยู่ท่ามกลางวงล้อมต้องสอยอมเสียชีวิตไปเทรดกันไป 1-1ครับ
โอ้หลัง โอ้โห เป็นล้าน สกายรีพอร์ต อ้าว อ้าว พี่บอส เฮ้ย ไปบ้านแวบแวบแวบบนโอ้ชีวิตแลกชีวิตและภาพคุณนะภาพนี้คุณนะขอคนญี่ปุ่นหน่อยแล้วกันแล้วช็อกซะเลยได้ข่าวว่าไม่มีฟิกก็ขอซะหน่อยแล้วทิปส่วนมาจังหวะนี้เอเลสโดนเจ็บไปแต่ว่าหายเหมือนกันชแนลแล้วด้านหลังครับมากี้โดเลอร์ใส่มามากี้ล้มเหมือนกัน
น้ำเสีย พอหรือเปล่า มาร์กี้ โดนยิง
เอาดิคนละหมัดไปดิ
บีบอสเดินขึ้นเล่นหน้ามายืนชนก่อนเลยประกบแต่เต่าเอ็กตอนนั้นกดล้างครับ
เฮ้ยจะใส่นะ ยอมจ่ายเลยนะครับ
ฟา
ฝ่าเป็นมากี้มาเลยแล้วฟาลุกเข้าไปอย่างนั้นแล้วเซอร์ไพรส์ใส่แต่โดนซะเองแล้วช็อกออกมาก่อนได้ไงฮะโอ้โหอะไรครับเนี่ย
ลุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากจะเซอร์ไพรส์ครับตัวของฟาลุกครับ
เฮ้ยแล้วจะเซอร์ไพรส์อีกเรื่องราวที่เต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์แล้วมาไม่หยุดเลยโอ้โหเป็นเสียงเพลงที่ฉันไม่อยากฟังที่สุด
อะไรปิเกอร์ชาแนล เฮ้ยเจอบอลพ
โอ้ยจ๋ามันพี่โอ้ยอีย่ามาเนี่ยเอ้าแล้วล้มตัวเสียก่อเกิดมามากี้อยู่นั้นจะช่วยหรือเปล่าเดอะบอลเลอร์ใส่ไปแต่ว่าล้มเหมือนกันฟาลุกก็ล้มแล้วแลกไปกับตัวได้ตัวเอามันพีข้างหน้าปาดมาแป้ต่อครับมีบอสยังไม่ตายมีก่อเกิดแล้วจะช็อกก็ไปใส่ต่อได้โดนและโดนอาร์เซียสก็ไปครับตรงนี้ก็มากันคนละหมัดอีกแล้วครับท่านคนญี่ปุ่นโดนหรือเปล่าแล้วด้านขวาตรงนี้ครับอุ้ยยังรู้เหลี่ยมกันอยู่รู้เหลี่ยมรู้มือแล้วเป็นเหยื่อหรือเปล่าแล้วโมงใส่อีเลสตรงนี้แต่โดนจัดแปดประแลนแปดแล้วเก็บอีเลสได้ด้วยครับเอานะครับบอสแบบล้มแบบนี้ไปแล้วครับใครจะอยู่ก็อยู่ไปต่อแล้วจ่ายเดเบไซจะมีบอสเราตามมาต่อจากซูเปอร์แมนตรงนี้ครับแต่ยังสกัดออกไปได้อะ
เอ๊ะฟาลุก ไม่โดน โอ้โห อ้าวอีเลส ไถ นั่นแหละครับ โอ้
วิวับหน้าก็เซเยอร์ครับยังไงครับด้านบนฟอร์มาใช้บีบอสเจ็บมากครับบีบอสเจ็บจัดๆโอ้โหเกือบจะโดนถามแล้วอากาศข้างบนเป็นยังไงแล้วนางเสียมายื้อไว้ก่อนโหแล้วเจ็บจัดๆเฮ้ยจะวัดใจเหรอเอาวีก็แค่นี้แหละเอาวีก็แค่นี้แหละจะโมงไม่โมงจะโมงไม่โมงแล้วเข้ามายังไงตรงนี้ครับแล้วกลายเป็นว่าบีบอสได้แต่ยังไงข้างหน้าแล้วมีคนตายไหมโอ้โหจิกซี่ก็แรงจัดๆแล้วมากี้ยังไม่ตายเราตัวของนางเสียจับไถเอเลสกำลังมาทันหรือเปล่ามีเคียวยื้อไว้ก่อนยื้อไม่ได้จริงๆ
บีบอสเจ็บ เอ๊ะ เจ็บ มองแล้วเขา ได้อยู่ ไฟ อีเล็กกำลังมาอีเล็กกำลังมา น้ำเจ็ดเข้ามาก่อนในจังหวะแรกเปิดทิ้งฟอเรสซองเอาไว้ครับทำ damage เพื่อให้เคลียร์ทางให้ตรงทางอากาศเข้ามาครับพยายามตีโอ้บีบอส
เฮ้ยพี่บอส เฮ้ย
วู
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วช็อกตามแล้วเสียกองเกิดเลยครับบีบอสตรงนี้จังหวะโดนจับยกมาติดเคียวแล้วโดนรูดไปหาแล้วกลายเป็น
เฮ้ย เฮ้ย เกี่ยว อ้าว
shutdown จากอีเรส
อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็เสียเหมือนกันสยองสยองแล้วบีบกลางเข้ามาฟาลุกโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วเอเลสขึ้น
ฟาลุก อีเลสอีเลสอีเล
เอาแล้วหมอบยังไง
มงแล้วไล่ต่อมาตรงนี้พาลุเสียก่อเกิดแน่นอนครับ
แต่ข้างในนะเอาไหม
แต่ว่าจะต่อเนื่องหรือเปล่าครับเดินหน้าเข้ามามีรถถังตรงนี้หนึ่งคันด้วยเอาเล่นมาไถขึ้นหน้ามาได้ทางฝั่งของเต่าเอ็กยับอยู่ที่เดิมตรงนี้แต่ว่าเคลียร์คลิปเสร็จแล้วแต่ว่าเป็นทางฝั่งบีบอสโอ้คิมซันเซครับจังหวะตรงนี้ยกได้บีบอสมาแล้วใส่สกอร์ได้เลยครับกันไม่ไหวครับพอลุกเสียตรงกลางไปด้วยนามเซตยืนจะรอเล่นมาเดอะบรอลเลอร์มาอัดทางฝั่งของชาแนลแล้วรำตึงไปหนึ่งชุดตรงนี้รำวงแบบเต็มชุดห่างเครื่องกว่า100ชีวิตเดินเข้ามาถึงแม้จะมีเขี้ยวเพียงจะยื้อดึงไว้แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีแล้วทางฝั่งของคิมซันเซเองตรงนี้ครับได้เสียเกาะเกิดไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับโดนอัพขึ้นมาน้ำเซตตรงนี้กดทางฝั่งของพีมาก่อนรอจะได้กับคิมเซนเซอยู่ตรงนี้แล้วกอสเลเยอร์เลือดเหลือ
ไหน มีบอสโดนมีบอสเอา อ้าวอ้าว เอา ชาแนลล้ม เฮ้ยสวน นำเซตตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์วิกวิก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
40,000 กว่าแล้วก็จะรีเลือดกลับไปแล้วปาดมาคิมเซตตายลงไปแต่ปาดสวนขึ้นมาจากฝั่งของตัวเองเหมือนกันรอเกิดขึ้นมาเดินขึ้นหน้ามีฟิกปาดมาแต่ว่าฆ่าไม่ได้ฟาลุกเดินขึ้นหน้ามาอีเลนตามมาด้านหลังตรงนี้แล้วเก็บสกอร์ใส่ฝั่งฟาลุกได้ด้วย
บอสแมป บอสแมป ไป เอ้า เฮ้ย สยอง สยอง
หัวของเจไดติด
มีบอสมามีบอสมีบอส
passive อยู่ถอยไปแต่ว่าตรงนี้
เอาให้คลิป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 
วงของทางฝั่งของฟาลุกนะเอาของเจไดครับเก็บอีเลนไปได้แล้วตรงนี้มีบอสเกิดขึ้นมา
ไปไหนไปไหน เอาต่อไหม
ไล่ทางฝั่งของเต่าเอ็กไปได้ก่อนแล้วแล้วยิงมาชีวิตที่2กดเคียวมาเพื่อจะปาดไปแต่ปาดไม่ได้ต้องช็อตหนีออกมาแต่มีตัวของทางฝั่งของโฮลี่สาม
เฮ้ย เคียวเคียวเคียว แมตช์สุดท้าย แมตช์สุดท้ายคุณผู้ชม
เอาบีบอลล่วงมาจากอีเดนก็ตายเหมือนกัน
อะไรก็ตาย เฮ้ย
แล้วถ่ายอยู่เปิดติมาถ่ายอยู่แต่ว่าเขา damage แล้วไม่ทำได้โอ้ตกเครื่องตกครับตรงนี้
อ้าวอ้าว คนญี่ปุ่นเกาะหน่อย
เป็นการเป็นคนเดินดินมาแล้วมากี้เล่นต่ออ้าวแล้วจะไหลต่อมาชาเดลตรงนี้เดินไล่มาคิมเซได้ยกแล้วครับเราเอา
ขอเกาะด้วย ไป เฮ้ยจะจบแล้วหรือเปล่าจะมีแข็งฟาลุกมีแข็งฟาลุกในมีนาทีเดียวพลทหารพลทหารในมีนาทีเดียวมองกดแข็งซื้อเวลาอีก10วิ8วิโอ้ยังไงยังแลกได้ไหมแลกได้ไหมเอาพีล้มลงไปได้เอาพีให้แล้วเต่าเอ็กมาต่อ3วิมีบอลกันจะเกิดและตอนนี้
เอาได้ บอลพี
retreat and repeat retreat
mission abort mission abort
เงินแสนเลยครับโอ้โหใครอยากจับเงินแสนบ้างเป็นเศรษฐีเฮ้ยแล้วบีบมาสยองสยองแล้วใส่มายังไงครับบอม
เดินไล่เลยครับ เดินไล่แล้วครับตรงนี้โดนไล่แล้วครับแล้วเต่าเอ็กพยายามจะช็อกมาแต่มันไม่เจออะไรเลยตรงนี้วิ่งหลุดเดี่ยวมาพยายามจะปาดมาได้เลือดคือก็จริงแต่มันก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ
เฮ้ย ยื้อแวนคลิป อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ย เฮ้ยยังไงอะโอ้มันตีแรงตีแรงแล้วยังไงยังไม่ได้เซ็ตยังไม่ได้เซ็ต
เลี้ยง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  เลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงอยู่แล้วมาต่อยังไงครับคิวเซโดนอยู่ตรงนี้ยังไง 5,000ตรงนี้เอาแล้วคนได้ตรงนั้นครับด้านหน้าครับ
เลี้ยงเลี้ยงอยู่ ไปแล้ว วิ่งออกซ้าย แล้วมง แล้ว กลายเป็นเบคได้
แบ็คได้เฉยเอาไปไหนบอสแมปเอาแล้วก่อเกิดขึ้นมาใหม่แล้วเข้าไปใส่ต่อตรงนี้เรามีเคียวแล้วด้านหน้าเดอะบอลเลอร์ผักสองสยองเกิมแต่เจอคนญี่ปุ่นชาแนลบอกว่าหยุดก่อนชัตโตมาเต้
เป็นเบคได้ มากกี้ผักสอง ยังมีอีกครั้งหนึ่งนะรอบนี้ไม่น่าจะมีใครมีเกาะเกิดแล้วแหละยกเว้นเจได
ใช่โอ้ยแล้วตรงกลางเข้าก่อนตรงกลางเข้าก่อนอุ้ยเจ็บจัดแล้วเดอะบอลเลอร์ก็ไปตรงนี้แล้วเอาวีบอลหายเอาแล้วตรงนี้ต้องแลกหรือเปล่าหรือยังไงวีบอล50วิแล้วแวนการ์ดอย่างเยอะครับด้านหน้าแต่เอาพีกับมาร์กี้เสียเยอะแล้วฟาลุกไปเล่นเยอะใส่ครับอุมาร์กี้เจ็บเหมือนกันทูเลนยังมี
มักกี้ผัก บอยบอส
stack อยู่ครับส่วนด้านขวา
ซื้อสร้อยเขียวแล้ว
tower โอ้ยอะไรยังไง
สามทางเรียบร้อยครับ
โอ้ย สามทางแล้วฟิกปาดเข้ามาก่อนหนึ่งโดนไล่ชาแนลน็อกอัพมาแล้วช็อตปิดก่อนครับคนญี่ปุ่นโดนเก็บแล้วเรียบร้อยครับชาแนลโดนเก็บบ่อยแล้วตรงด้านหน้ามาต่อฟาลุกพยายามจะซื้อเวลาตรงนี้แล้วโดเข้ามาเต็มกราฟเต็มคาราเบลแล้วมันกำลังจะจบหรือเปล่าหรือเปล่าวะจบยังไม่จบแล้วจบแล้วครับเรียบร้อยครับเขียน2
โอ้โห จบแล้ว
36 นาทีกับเกมที่บ้าที่สุดในโปรลีก
โอ้โห 2-0 ที่ ไม่ง่ายเลยครับทั้งสองเกมของทางเบคอนไทม์ครับตรงนี้
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย